สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้ก็มาพ้อกับมาดามคำนวณคือเก่าเนาะค่ะนะในทางช่อง YouTube มาเจอกันในท้องฟ้าสีสวยงามเนาะค่ะงามเนาะพ่อแม่พี่น้องว่าบ่ ท้องฟ้าดูแล้วไม่ส่างซาเลยสวยมากๆเนาะค่ะ หรือว่ามาดามชอบเนาะ มาดามจะมาวางแนวทางของ7เซียนดังเนาะค่ะสรุป7เซียนดังลาวพัฒนาวันนี้ ว่าจะเข้าจะปังไหมชอบก็จัดนะคะขัดก็ผ่านเลขทุกตัวเอามาแค่เป็นแนวทางโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมสูงๆเลขไม่มีใครรู้ว่าจะเข้าจะหลุดเด้อค่ะ ยังไงก็กราบขอบคุณขอบคุณเซียนๆนะคะที่ให้ตัวเลขแนวทางมาวางทางช่องเป็นประจำเนาะค่ะเนาะกราบขอบบุญขอบคุณเป็นอย่างสูงแล้วก็กราบขอบบุญขอบคุณ FC ทุกท่านนะคะไม่ว่าจะเป็น FC ใหม่ FC เก่าที่อยู่ใกล้อยู่ไกลอยู่แห่งหนตำบลไหนกราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูงเด้อค่ะที่เข้ามากดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับมาดามเนาะค่ะเนาะกราบขอบพระคุณเด้อค่ะเด้อไปเราไปดูตัวเลขแนวทางกันค่ะ
ค่ะนี่ก็จะเป็นของมาดามนะคะ ของมาดามพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ผู้ใดฉีดว่ามันสิมาออกอีกเนาะ90เนาะกอดคอกันมาค่ะตัวรูดเอาอีกก่อนเด้อพ่อแม่พี่น้อง คอยละเงิดเนาะออกแต่ตัวเก่าเนาะ เอาวันนี้ถ้าใครจะตามของมาดามนะคะเพราะว่าของมาดาม0เข้าทั้งบนและล่างนะคะตัวรูด9ก็มาที่ล่างเนาะจับคู่ให้เฉียดมาก จับคู่ให้91ออก90นะคะ0ก็มีแต่ไม่ได้จับใส่กันเนาะ โอ้ยเนาะโอ้ยเนาะเอาไหมเนาะค่ะเนาะวันนี้เผื่อจะเข้าจะปังเอาจับตามอง ถ้าใครจะตามของมาดามเนาะค่ะ ค่ะนี่ก็จะเป็นของมาดามให้วันนี้เนาะ มาดามให้รูดลาวพัฒนา7กับ9 2ตัว6หาง71 72 73 91 92 93มาอีกแล้วพ่อแม่พี่น้อง91 92 93มาดามกับบ่ถิ่มเก่าคือเก่าเนาะค่ะเอา ว่ากันไปชอบก็จัดนะคะขัดก็ผ่านเพราะเลขทุกตัวเอามาแค่เป็นแนวทางโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมสูงๆเลขไม่มีใครรู้ว่าจะเข้าจะหลุดเด้อค่ะเด้อ เบิ้ลก็จะเป็น7799 3ตัว4หางแคปหน้าจอค่ะถ้าใครจะตามของมาดามเนาะค่ะเนาะแต่ถ้าไม่เข้าไม่ปังก็ต้องกราบขอโทษขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยเนอะค่ะเด้อ ตัวเน้นตัวเจาะ72 73 92 93 3ตัวเน้นหางเดียว791นะคะอ่ะ แคปหน้าจอแล้วไปต่อเป็นของใคร เป็นของเซียนหนุ่มนะคะ แฟนคลับเซียนหนุ่มแคปหน้าจอเด้อพ่อแม่พี่น้อง ต้องกราบขอโทษขออภัยของเซียนหนุ่มยังจับคู่ไม่เข้าเนาะผ่านแต่ตัวรูดศูนย์นะคะ เมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมาเนาะก็ถือว่ายังไม่หลุดเนาะค่ะ ก็ถือว่ายังเดินอยู่อะวันนี้จับตามองเซียนหนุ่มให้มาวันนี้ รูด ลาวพัฒนา2กับ3 2ตัว6หาง2 6 2 7 2 8 3 6 3 7 3 8เบิ้ลก็จะเป็น2 2 3 3 3ตัว4หางแคปหน้าจอ ถ้าใครจะตามของเซียนหนุ่มเนาะตัวเน้นตัวเจาะ2 6 2 8 3 6 3 8 3ตัว2 3 6นะคะ เป็นจังไดพ่อแม่พี่น้องเป็นตามาจักคูบ่ค่ะมีคู่ใดที่ชอบบ่เนาะคันชอบก็คอมเมนต์มาเด้อค่ะเด้อให้กำลังใจกับเซียนๆแล้วก็ของมาดามด้วยเนาะค่ะเนาะอ่ะว่ากันไป ไปต่อค่ะเป็นของใครเป็นของซองสุวรรณเด้อค่ะ ของซองสุวรรณก็เข้าไปแต่ศูนย์นะคะ ตัวรูดเนาะจับคู่ให้ไม่ถูก ต้องกราบขอโทษขออภัยแทนซองสุวรรณด้วยเด้อค่ะเด้อสำหรับแฟนคลับซองสุวรรณวันนี้ไปใหม่เลยนะคะเมื่อนี้เซียนๆคือให้มาคนละแบบคนละอย่างล่ะพ่อแม่พี่น้อง บุกอย่างใหญ่บ่แต่ละเซียนเนาะของมาดามกับเซียนหนุ่มกับบ่ไกลกันจักเม็ดเด้อค่ะ แล้วก็ของซองสุวรรณก็ไม่ใกล้กับใครอีกเนาะอ่ะว่ากันไปพ่อแม่พี่น้องชอบของใครตามของคนนั้นเนาะค่ะเนาะของซองสุวรรณให้มาวันนี้รูด4กับ5 2ตัว6หาง4 1 4 2 4 3 5 1 5 2 5 3เบิ้ลก็จะเป็น4 4 5 5 3ตัว4หางแคปหน้าจอค่ะ ถ้าใครจะตามซองสุวรรณเนาะตัวเน้นตัวเจาะ4 1 4 3 5 1 5 3 3ตัว4 5 1นะคะแคปหน้าจอแล้วไปต่อยังไงก็กราบขอบบุญขอบคุณซองสุวรรณเด้อค่ะ ที่ให้ตัวเลขแนวทางมาวางทางช่องเนาะกราบขอบคุณเป็นอย่างสูงเนาะค่ะ ต่อไปเป็นของชอเชษชัยโอ้ยต้องกราบขอโทษขออภัยแทนแฟนคลับชอเชษชัยเด้อค่ะไม่ผ่านเนาะวันนี้ไปใหม่นะคะ ให้กำลังใจซึ่งกันและกันเนาะค่ะอ่ะเลขทุกตัวมีเข่ามีหลุดเด้อพ่อแม่พี่น้อง เราต้องใช้วิจารณญาณในการรับชมสูงๆเนาะค่ะ เพราะว่าให้มาแค่เป็นแนวทางชอเชษชัยให้มาวันนี้รูดลาวพัฒนา 1 กับ 2 2 ตัว 6 หาง 16 17 18 26 27 28 เบิ้ลก็จะเป็น 11 22 3 ตัว 4 หางแคปหน้าจอค่ะ ถ้าใครจะตามของชอเชษชัยเนาะค่ะเนาะ ตัวเน้นตัวเจาะ 16 18 26 28 3 ตัว 126 นะคะอ่ะแคปหน้าจอแล้วเราไปต่อเป็นของใครยังไงก็กราบขอบคุณชอเชษชัยเด้อค่ะ ที่ให้ตัวเลขแนวทางมาวางทางช่องเนาะกราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูง ชาร์ตของชอเชษชัยคือมาหลายแท้คือหนาตึบแท้เนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะของเลขล็อกกิ๊กก็ต้องกราบขอโทษขออภัยเด้อค่ะพ่อแม่พี่น้องเนาะใครเป็นแฟนคลับเลขล็อกกิ๊กวันศุกร์ที่ผ่านมาไม่ผ่านเนาะวันนี้เป็นวันจันทร์เป็นวันใหม่ ไปไหมพ่อแม่พี่น้อง ถ้าผู้ใดชอบไปในทางเดียวกันเนาะตามกันไปคือเก่าแล้วเนาะค่ะ พอหลังจาก สองทุ่มครึ่งเราค่อยมาพูดกันใหม่ว่าจะชัยโยหรือว่าจะเจ็บปวดเนาะ <laughs> มีสองอย่างเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะมี happy แล้วก็มีเศร้าเนาะสองอย่างนะคะอ้าวผู้ใดชอบ happy ก็จัดไปผู้ใดชอบเศร้าก็อย่าฟ้าวจัดเนาะ <laughs> ของเลขล็อกกิ๊กให้มาวันนี้รูดลาวพัฒนา1กับ0 2ตัว6หาง13 14 15 03 04 05เบิ้ลก็จะเป็น1100 3ตัว4หางแคปหน้าจอค่ะถ้าใครจะตามเลขล็อกจิกเนาะจังใดก็ให้ happy ไว้เด้อล็อกจิกเด้ออย่าให้เศร้าเด้อค่ะเด้อพาเพื่อนเพื่อนไปถึงลาวพัฒนาให้ถึงจุดหมายปลายทางเด้อค่ะเด้อยังมี FC ที่รอคอยอยู่นะคะอ้าวชอบตัวไหนคอมเมนต์เข้ามาพ่อแม่พี่น้องเป็นตาได้ตามไปนำกันบ่เนาะค่ะเนาะตัวเน้นตัวเจาะ13 14 03 04นะคะ3ตัวเน้น2หางเด้อค่ะ103 104เด้อค่ะเด้ออ่ะแคปหน้าจอแล้วไปต่อเป็นของใครเป็นของเลขลับนางฟ้านะคะเลขลับนางฟ้าก็ไม่ผ่านต้องกราบขอโทษขออภัยแฟนคลับเลขลับนางฟ้านะคะกราบขอโทษขออภัยพ่อแม่พี่น้องบ่ผ่านมื้อนี้มื้อใหม่เนาะค่ะไปใหม่นะคะเพราะว่าของเลขลับนางฟ้าถือว่าเดินดีอยู่นะจับตามองเด้อค่ะชอบตัวไหนมีตัวไหนที่ถูกใจ FC ไหมเนาะค่ะเพราะว่า FC ทุกท่านก็มีเลขในใจอยู่แล้วเนาะค่ะเนาะอ่ะแค่ให้มาเป็นแนวทางเด้อค่ะโปรดใช้วิจารณญาณเนาะเลขลับนางฟ้าให้มารูดลาวพัฒนาคืนนี้ สองทุ่มครึ่ง 0 กับ 2 2 ตัว 6 หาง 06 07 08 26 27 28 เบิ้ลก็จะเป็น 00 22 3 ตัว 4 หางแคปหน้าจอค่ะ ถ้าใครจะตามเลขลับนางฟ้าเนาะ ตัวเน้นตัวจอ 06 08 26 28 3 ตัวเน้นหางเดียว 026 แคปหน้าจอค่ะ ยังไงก็กราบขอบบุญขอบคุณเลขลับนางฟ้านะคะ ที่ให้ตัวเลขแนวทางมาวางทางช่องเนาะกราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูงต่อไปเป็นของใคร เป็นของเลขมีที่มาก็ไม่ผ่านเนาะค่ะเนาะต้องกราบขอโทษขออภัยแฟนคลับเลขมีที่มาเด้อค่ะ ที่ไม่ผ่านเนาะวันศุกร์ที่ผ่านมา วันนี้เป็นวันใหม่ไปใหม่จับตามองค่ะ เลขมีที่มาให้มาวันนี้รูดลาวพัฒนา1กับ3 2ตัว6หาง17 18 19 37 38 39 เบิ้ลก็จะเป็น 11 33 3 ตัว 4 หาง แคปหน้าจอค่ะ ถ้าใครจะตามเลขมีที่มาเนาะตัวเน้นตัวเจาะ17 19 37 39 3 ตัวเน้นหางเดียว 137 นะคะแคปหน้าจอถ้าใครจะตามเลขมีที่มาเนาะแต่ถ้าไม่เข้าไม่ปังก็ต้องขอโทษขออภัยไว้ณที่นี้นะคะ คลิปนี้ก็ขอให้ทุกท่านจงมีแต่ความสุขและโชคดี เอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปต่อไปเด้อค่ะ คลิปนี้ก็สวัสดีค่ะ